การอ่านอินทรวิเชียรฉันท์ 11 ดังนี้ครับ
ปิ่นเขตมคธขัตติยรัชธรรมรงค์ ยังทัพประทับตรง นคเรศวิสาลี ภูธรทสังเกต พิเคราะห์เหตุณธานี แห่งราชวัชชี คณะเสกประชิดแดน เชยดูบ่รู้สึก และมินึกจะเกรงแกลน หรือคิด จะทดแทน ระนทัพ ระงับภัย นิ่งเงียบสงบงำบ่มิทำประการใด ปรากฏประหนึ่งนาย บุระวางและร่างคน
การอ่านอินทรวงศ์ฉันท์ 12 ดังนี้ครับ
ยอดสิเนหา มัทนาวิสุทธิสี อย่าทรงพระโศกีวรพักษ์ จะหม่นจะมอง พี่นี้น่ารักเจ้า และจะเฝ้า ประคับประคอง คู่ชิด สนิทน้อง บ่มีให้ ระคางระคายพี่รัก วัตถุนวล บ่มิควรระอาระอาย อันนาริกับชาย หรือก็ควรจะร่วมจะรัก รูปเจ้าวิไลราว สุรแสงประจิประจักษ์ มิควรจะรังรัก เพราะพทูพิธีพิธัน
การอ่านวิชุมมาลาฉันท์ 8 ดังนี้ครับ
ข่าวเสิกเอิกอึง ทราบถึงบัดดล ในหมู่ผู้คน ชาวเวสาลี แทบทุกถิ่นหมด ชนบทบุรี อกสั่นขวัญหนี หวาดกลัวทั่วไป ตื่นตาหน้าเผือด หมดเลือดสั่นกาย หลบลี้หนีตาย วุ่นวันพรั่นใจ ซุกครอกซอกครัว ซ่อนตัวแตกภัย เข้าดงพงไพร ทิ้งยานบ้านตน
การอ่านสัททุนวิกีลิตฉันท์19 ดังนี้ครับ
จอมทัพมคธราชทยาทพยุหกรี ทาสู่วิสาลีนคร โดยทางอันพระทวาระเปิดนรนิกร ไปรอจะต่อรอนอะไร เบื้องนั้นท่านคุรุวัสการทิศก็ไป นำทัพชเนนไทยมคธ เข้าปราบลิชวิขัตติยรัฐชนบท สู่เงื้อมพระหัตถ์หมด และโดยไปพักจะกะเกณฑ์นิกายะพหะโรย แรงเปลืองระดมโปรยประยุทธ์ ราบคาบเศรษฐะเสด็จลุราชครุหอุด ดมเขตบุเรศดุจณเดิม